นอนตอนหัวค่ำโพเพผีตากผ้าอ้อมทีนี้ปุ๊บเราก็นอนอยู่ในห้องคนเดียวมันเป็นความเย็นตั้งแต่เท้าอ่ะมันเย็นมากเลยนะคะก็โบราณก็เคยสอนเอาไว้ว่าให้ด่าเลยถ้าเจอผีอำเราก็บอกอี มึงไม่อยากเกิดแล้วใช่ไหมอี
เออแต่หลับตาด่าเลยนะ
ยูนิฟอร์มที่อยากใส่อยากใส่แบบ
คือตอนแรกอะตอนเด็กๆเคยคิดว่าตายเนี่ยต้องสวยต้องแต่งตัวสวยโตมาเริ่มรู้แล้วมูฟลำบาก แล้วนั่นแหละคือเครื่องทรมานตอนตายไปอีกกว่าจะเดินกว่าจะอะไรนึกออกปะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ผีหยุม
คราวนี้มาต่อในเรื่องของความเชื่อมั่งดีกว่าความเชื่อต่างๆที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของผีอะไรอย่างเงี้ยแม่แบบเช่นเขาบอกว่าอย่าส่องกระจกตอนเที่ยงคืนอะไรแบบเนี้ยหรือว่านอนผิดทิศ
นี่ว่า
เชื่อไหม
เลือกตั้งใหม่แล้วด้วยแล้วพอสอบเปลี่ยนแล้วด้วยผีก็ต้องเบื่อนึกออกปะเหมือนเรามันก็ต้องหาวิธีถ้าอยากเห็นฉันก็ไปหาตำรามาใหม่สินึกออกปะ
ไม่แต่ว่าปิงมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเรื่องนอนตอนหัวค่ำโพเพผีตากผ้าอ้อมก็ด้วยตัวเองเนี่ยเจอเรื่องเนี้ยตอนเหตุการณ์ประมาณนี้พอดีแล้วก็จำได้ว่าแบบอุ๊ยอีดอกตื่นมา อีเนี่ยแหละอีผี ที่อยากตบนั่นแหละมันพูดปากปิงให้8เพราะว่าตัวเองอ่ะก็เจอมาแบบนี้แต่ว่าอีนั่นมันเก่งกว่านี้อีนั่นมันเก่งกว่านี้ไปหน่อยอีนั่นมันแบบทับกระชากตบได้ก็อยากตบเหมือนกันมันเป็นช่วงระยะเวลา 6 โมงเย็นทำไมถึงรู้ว่าเป็น 6 โมงเย็นเพราะว่าวันนั้นนะเป็นวันที่เหนื่อยมากๆเลยเหนื่อย
ทุกคนต้องรู้สิทุกคนก็ต้องดูนาฬิกาอีบ้า
มันเหนื่อยมาทั้งวันแล้วแล้ววันนั้นน่ะเราก็นอนอยู่ในห้องกับเพื่อนแต่เพื่อนเนี่ยจะต้องแต่งตัวไปเที่ยวแล้วก็เลยลงไปทำผมข้างล่างโรงแรมทีนี้ปุ๊บเราก็นอนอยู่ในห้องคนเดียวอีโรงแรมเนี้ยเราก็ได้ห้อง401ก็จะจำไว้ตลอดชีวิตเลยว่า401ยังไม่ไปนอนอีกแล้วทีนี้จังหวะที่เพื่อนออกไปเนี่ยเสียงโทรทัศน์ปลายเท้าเนี่ยมันก็ยืนเคารพธงชาติมันก็เคารพธงชาติ
เพลงเคารพธงชาติมันจะยืนทำไมล่ะอีสัตว์
แล้วก็มันก็เป็นเพลงเคารพธงชาติแต่ตอนที่เพื่อนออกไปคือเราก็นอนแบบเพื่อนก็มาบอกว่ายูวัดเดี๋ยวกูไปทำผมกันนะทีนี้ปุ๊บเราก็อ่ะโอเครู้แล้วว่าเพื่อนแบบก็ออกไปทีนี้ปุ๊บเราก็นอนหงายคุมโปงมันเป็นความเย็นตั้งแต่เท้าอ่ะมันเย็นมากเลยนะคะเย็นตั้งแต่เท้าขึ้นมาบนหัวเลยสุดเลยแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนแสงอ่ะไล่ตั้งแต่เท้าขึ้นมาบนหัวพร้อมกับความเย็นเลยวืดอ้าวขยับตัวไม่ได้อ่ะแล้วมันหนาวมากอยู่ดีๆก็หนาวเลยบอกอุ๊ยได้ยินเสียงมีเสียงหนึ่งมาพูดกับเราบอกว่าหนาวเหรอเดี๋ยวห่มผ้าให้นะ ใครเนี่ย บอกว่าก็เอ้าเราก็เริ่มประมวลผลแล้วนี่อีก้อยเพิ่งลงไปข้างล่างอีกาอีเมอีฝ้ายอีลิงบอกจะมาตอน 4 ทุ่มอีนี่ใครเนี่ยก้อยไหนเมไหนกูไม่รู้จักหรอก คือหัวเราะ
พูดเลยได้ยินเสียงเลย
ใช่เลยคือพูดแบบอย่างนี้เลยเป็นเสียงผู้หญิงเสียงแหลมๆเลยเราก็นอนคูโป้งอยู่ว่า
ไม่กลัวเลยเหรอแต่โมโหแทน
ก็โบราณก็เคยสอนเอาไว้ว่าให้ด่าเลยถ้าเจอผีอำเราก็บอกอี มึงไม่อยากเกิดแล้วใช่ไหมอี
เออแต่หลับตาด่าเลยนะ
ใช่ก็ไม่ลืมด้วยก็ด่าเลยบอกมึงไม่ต้องผุดต้องเกิดอีดอกทองด่าแบบ ควายมันก็หัวเราะอะไรฮ่าเขาบอกว่ายื้อจนเหนื่อยอ่ะยื้อจนแบบต้องสวดมนต์แล้วบอกอ่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อซะหน่อยก็ท่องเลยนะโมตัสสะก็ยังหัวเราะหัวเราะหัวเราะเราก็เป็นคนพิษณุโลกเนาะก็นึกถึงพระพุทธชินราชบอกหลวงพ่อลูกเจอผีอำนะช่วยลูกด้วยนะนู่นนี่นั่นก็ยังหัวเราะก็ยังหัวเราะบอกอีดอกทองเอ้ยจนตั้งจิตขอพ่อคือจะหายใจไม่ออกแล้วอะคือจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วอะก็เลยนึกถึงพ่อกับแม่นึกถึงแม่บอกว่า พ่อแก้วแม่แก้วนะ บารมีพ่อบารมีแม่ช่วยลูกด้วยลูกจะหายใจไม่ออกแล้วแล้วก็หลุดพอหลุดขึ้นมาปุ๊บก็วิ่งไปเลยปลายเท้าหยิบเลยน้ำมนต์พระพิฆเนศเลยปลายเท้าแล้วก็สาดอีสัตว์ออกทอง มึงมาทำเหี้ยอะไรแล้วกูก็
สาดสุ่มไปเลยใช่ป่ะแม่สุ่มสาดไปเลย
สาดเลยทั้งห้องแบบวู้วู้วู้อย่างนี้เลยแบบ กูแต่นอนของกูดีๆเนี่ยวิ่งลงไปอีกข้างล่างหยิบกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์วิ่งลงไปเลยหน้าเคาน์เตอร์ห้องมันมีผีไปยืนด่ากับเคาน์เตอร์จนอีเสียงมันดังมากจนคนไปบอกเพื่อนมันได้ยินอ่ะ
ไปวีนกับเคาน์เตอร์
ใช่ก็เลยจากนั้นนะจะไม่นอนตอนหัวค่ำโพเพอย่างเงี้ยอีกเลยใครจะนอนตรงตอนนั้นก็จะปลุกไม่ให้นอนตลอดเลย
มึงนอน
ไม่นอนแล้ว
สิงคโปร์
5:30ตื่นเลย น้องเอิร์กจะนอนมันก็ไปปลุกน้องเอิร์ก
แล้วพี่มิกกับเมย่ามีไหมอะ
มีว่ามันอยู่แค่จังหวะปะคนมันจะเจอมันก็เจอเองอะ
แล้วอย่างแม่ต้องมีเรื่องนี้แน่นอนเรื่องสายมูอะเวลาเราไปบนแก้บนอะไรเงี้ยมีใครเคยบนแล้วไม่ได้แก้อะไรอย่างงี้มีไหม
แก้ไปแล้วอันนึงอีกอันนึงมันของเยแคร์ยังไม่ได้แก้
อ๋อ
ซึ่งพี่มิกก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบอะไรเกี่ยวกับการบนหรือลืมแก้บนอะไรไม่มีเนาะ
ไม่มี คือเราไม่ได้เป็นปบปรับรับคำภายใน3วัน7วันลูกช้างจะอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เมย่ามีไหม
บนแต่เลิกกินหมูตลอดชีวิต <laughs> เป็นความเชื่อ
เพราะอะไรคะเราถึงบน
คือเขาไม่ได้บอกว่าเรา ต้องเลิกเขาบอกว่าถ้าเราเลิกทำอันนี้จะดีมากเขาบอกเราแบบนี้มันก็เป็นความเชื่อของเรานะเราศรัทธาอะไรเงี้ยเราก็เลยก็ทำได้นี่ก็ลองดูอะไรเงี้ยก็ไม่กินเลยมาตั้งแต่ตอนนั้น
เราไปบนกับใครคะแบบเป็นพระ
จะเป็นแบบเหมือนครูหมอโนราอะไรเงี้ยเราเป็นคนใต้เราค่อนข้างจะเชื่อเรื่องครูหมอโนราเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะเป็นคนที่จะไม่บนเลยเพราะว่าเรากลัวว่าเราจะลืม
ลืมแก้กลัว
ใช่เราจะลืมแก้ เราจะไม่แบบว่าไปแบบว่าเดี๋ยวลูกจะมานี่เดี๋ยวลูกจะมานั่นเดี๋ยวลูกจะมานั่นอะไรเงี้ยแค่พูดว่าถ้าแบบว่าเรายังนึกถึงกันอะไรเงี้ยเราก็จะไปถ้ามันมีโอกาสที่จะได้ไปก็จะได้ไปอะไรเงี้ยซะมากกว่า
อืม โอเคค่ะ จบแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม
เกมจับผี ผู้เล่นจะต้องหยิบบทบาทว่าจะได้รับบทเป็นคนหรือผี หากผู้เล่นคนไหนรับบทเป็นผี ต้องแอ๊บให้เนียน อย่าให้คนจับผีได้
อ่ะจับก่อนเลยอยากเล่นด้วยมา
อ่ะเร็วๆสิ
ไปให้ก่อนให้ต่อ
เมย่า
มา
ไม่มีสิทธิ์เลือกก็หนูอะ
ทุกคนรู้จักนะคะ ตัวละครดูก่อน โอเคแล้วนะจ๊ะ ถ้าทุกคนรู้แล้วทุกคนหลับตา ใครที่เป็นผีสองคนลืมตาค่ะ โอเคค่ะ
ได้ยินเสียงกระพริบตาข้างๆ
<laughs> โอเค ทุกคนลืมตาได้จ้า ใครอยากเริ่มถามก่อนดีกว่าเอางี้
อ่ะถามเลย
ผมถาม
อ่ะ
บทบาทที่ปิงได้รับเนี่ยมันมีน้ำเยอะไหม
มีน้ำเยอะไหมหรอ เยอะ
ฝากไว้ในกายเธอ
เมย่าบทบาทที่หนูได้รับอะเกิดที่ประเทศอะไร
บุ๋ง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 
เฮ้ยเขาคิดรอเขาคิดโลอยู่
บุ๋ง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 บุ๋
เขาคิด character ในบทเขาอยู่
ง
ปลาหมึกเหรอ
เฮ้ยมีท่าด้วย
อเมย่าถามใคร
ถามพี่มิก บทบาทที่แม่ได้รับอ่ะ กลายเป็นต้นมะเขือป่ะ เอาบางคนอาจจะไม่รู้ เดี๋ยวเกมมันจะยาวไป
อ่าเหรอ
พี่ไม่ได้กลายเป็นต้นมะเขือแต่พี่ตีคนพี่มีน้องด้วย
เหี้ยดักแล้ว
อ่ะพี่มิกถามต่อได้
บทบาทที่เธอได้รับเกี่ยวกับเลยาวงศ์เสวตไหม
ผู้หญิงคนนี้ชื่อเรยาวงศ์เวท
ไอ้ไว้
ฉันเป็นเลยา
เลยายอีกแก
ฉันมีน้องแล้วฉันก็ตีน้องด้วย
อันนี้คือถามผมว่ายังไงนะ
เกี่ยวกับเลยาไหม
ไม่เกี่ยว
แล้วบทบาทเป็นคนกินข้าวได้ไหม
กินได้แต่ส่วนมากจะกินเป็นแบบพวกปลาตัวเล็กๆ
อ่า
ผมถามพี่ปิงครับในเรื่องของพี่ปิงเนี่ยมีคนเล่นดนตรีไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
สักนิดนึงก็ไม่มี
มี
อ้าว
อะไรกันแน่
สรุปมีไหม
มีมหรสพด้วย
มีมหรสพด้วย
มหรสพอ่ะมีมหรสพ
ใช่ มีมหรสพมีฉากแบบงานประเพณี อืมงงเลยดิ
งง
งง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 ง
ขอถามค่ะในเรื่องของพี่บอสเนี่ยพี่บอสเป็นสัตว์ประหลาดใช่ไหม
เรียกว่าเป็นตัวเอกดีกว่าครับ
ก็อดซิลล่า เมย่า
เมย่าตายไปเป็นต้นมะเขือใช่ไหม
เอ่อ
มีต้นโพด้วยเปล่า
เข้าใบเงินใบทอง
ตายก็เป็นผีจบ
อ่า
อ้าวหนูตายเป็นผีนะคะ
ใช่ก็ไปเกิดเป็นต้นโพไงลูก
หนูไม่ใช่คนนะคะ
เนี่ยผี
ใช่ไหมเนี่ย
ช็อก
เนี่ยผี
ไม่รู้ไปต่อไงเลย
เพราะเป็นอันนี้
ไม่ใช่หนูคือคน
เราต้องแบบ โปรเทคตัวเองหน่อยดิเราได้อย่างนี้เขาก็รู้หมดอะ
ไม่พูดถึงว่าอยากตายเลย
งั้นตอบเลยได้ไหม
โอเคโอเค
เมย่ามึงโหวตกูโหวตเมย่า
ก็คิดว่าเป็นเมย่าเพราะเมย่าพูดเรื่องอันนี้
หนูคิดว่า พี่ปิงกับพี่บอส
ผมว่าเมย่าพี่เมย่ากับพี่ปิง
เฉลยมา คนค่ะเป็นแม่ปลาบู
แม่ป้าบูเขาก็เป็นผีปะ
อ้าวเขาเขียนมาว่าคนเป็นไร
แม่ปลาบูเป็นคนได้ไงล่ะ แม่ปลาบูเป็นปลา
อ่ะพี่บอสเป็น
ผม เป็นนางเงือกครับจากพระอภัยมณีเป็นคนเหมือนกันครับ
แล้วใครเป็นผีแล้วเพื่อน ก็เราละสิ
หนูก็ทายถูกคนไง
เป็นกับปะ
ผีพราย
เออ
เห็นไหมล่ะ ขอพี่ปิงเรื่องใกล้เคียงกับหนู
ไม่แล้วเราโลกทำไมตอนที่เวลาเราตอบคำถาม
ให้มันมีมูฟเมนต์บ้าง
สุดท้ายแล้วแม่อยากรู้ว่าถ้าให้คิดยูนิฟอร์มตัวเองอะในวันที่ตัวเองแบบเป็นวิญญาณจริงๆอะยูนิฟอร์มที่อยากใส่ของทั้งพี่มิก พี่ปิงพี่เมญ่าอยากใส่แบบไหน
คือตอนแรกอะตอนเด็กๆเคยคิดว่าตายเนี่ยต้องสวยต้องแต่งตัวสวยโตมาเริ่มรู้แล้ว move ลำบาก มึงเป็นนางงามมึงเจ็บตีนไหมล่ะ
มากอ่ะ
แล้วนั่นแหละคือเครื่องทรมานตอนตายไปอีกกว่าจะเดินกว่าจะอะไรนึกออกปะก็รู้แล้วแหละว่าทำไมผีชอบแต่งตัวสบาย
เออไม่ชอบใส่รองเท้าด้วย
มัน movement ไงคือเราไม่รู้ไงว่าผีเนี่ยต้องมีงานสังคมไหมก็ไม่ต้องแคร์ว่าจะต้องแต่งตัวอะไรนึกออกปะ
ก็ที่ผมยาวก็คือไม่อยากตัดผม
เออ
เจนนี่แบ็คพิงค์อกสีแดงอะ
อ๋อที่เป็นดอกไม้
เออ แกใส่อันนั้นแหละ
ของเซเลซิต
ใช่เคยบอกแม่ว่าถ้าตายก็คือตัดชุดนางงามให้ตายแบบเป็นนางงาม
เออเลิศ
แต่ถ้าเป็นฉันถ้าเลือกได้ฉันใส่ชุดไทย
ก็คือเอาให้กลัวไปเลยสมองฝ่อ
เพราะมันศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
หนึ่งเลยถ้าเขาเห็นมึงเนี่ยเขากลัวสองเขาเห็นกูตั้งศาล
เออเออ
กูอิ่มเลยนะ
เออ
กูมองการไกลนะคะไม่ใช่ตายไปลำบากไม่มีใครมาให้อะไรกิน
แต่มึงอ่ะมันไม่ค่อยเชื่อคนไงเวลาคนมาขอบอกโอ้ยขอเธอหนูจนมากเลยมึงเริ่มละมึงจนไม่จริงแน่ๆในมือมึงมีอะไรบ้างเนี่ยอย่างเงี้ย
ในฝันกูก็จะบอกว่ากูยังลำบากขอข้าวมึงเลย จะไปให้หวยมึงอีกเหรอ
แต่ถ้าให้เลือกแบบพลังวิเศษได้แบบเป็นผีละอยากมีพลังวิเศษเป็นของตัวเอง
กัปตันมาเวล อ้าวไม่ได้จำกัดนี่ฉันก็จะบินไปนอกโลกทำอะไรก็เรื่องของฉันสิ
เป็นผีมันก็บินได้อยู่แล้วป่ะ
เคยเห็นคนขับเครื่องบินแล้วว้ายเห็นผีบนก้อนเมฆไหมล่ะ
เออไม่เคยเจอผีหลอกบนเครื่องบิน
จริงๆเอากูออกไปได้เลยก็ได้นะ